สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง2 Studio กันอีกครั้งนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องผีหิมะกัดกระชากโหดภาคที่1ซึ่งเป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ตั้งใจจะไปพักผ่อนวันหยุดกันโดยที่หารู้ไม่ว่าที่ที่พวกเขาไปนั้นมันมีผีดิบซอมบี้นาซีซ่อนอยู่ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยตัวหนังเปิดเริ่มมาด้วยหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีบางสิ่งอยู่ในความมืดและด้วยความที่มันมืดมากเธอจึงได้สะดุดล้มไป แล้วบางสิ่งนั้นก็ได้ตามเธอมาจนทันแล้วเธอก็โดนมันควักไส้กินเป็นอาหารของมันไปครับ แล้วจากนั้นตัวหนังก็ตัดมาที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนวันหยุดกัน ซึ่งก็จะมีชาย4คนและก็หญิงอีก3คนนะครับพอใกล้จะถึงที่หมายแล้วพวกเขาก็ได้จอดรถไว้แล้วก็เดินเท้ากันต่อไปอีกหน่อยเพราะว่ารถเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับ แล้วพอเดินไปเรื่อยๆพวกเขาก็ได้ไปถึงที่พักซึ่งมันเหมาะที่จะพักผ่อนกันมากๆเลยนะครับ พวกเขาได้เข้าไปเก็บของข้างใน แล้วจากนั้นก็มาเล่นหิมะกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยครับเล่นกันอยู่หลายชั่วโมง แล้วพอตกกลางคืนพวกเขาก็มาปาร์ตี้กันต่อข้างในบ้านอีก แล้วในระหว่างที่สนุกกันอยู่หญิงสาวที่ชื่อว่าฮันนาก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องส้วมซึ่งมันจะอยู่นอกตัวบ้านนะครับเธอก็เข้าไปข้างในแล้วก็ทำธุระตามปกติ พอเสร็จแล้วก็จะเดินกลับไปหาเพื่อนๆที่อยู่ข้างในแต่เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังตามเธออยู่เธอจึงรีบวิ่งกลับไปบอกเพื่อนๆทันที แล้วจากนั้นชายคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาเดินเข้ามาทักทายพวกวัยรุ่นแล้วก็มาขอกินกาแฟเฉยเลยนะครับแล้วจากนั้นเขาก็เริ่มเล่าบางอย่างให้ฟังว่าที่นี่มันเคยเป็นเขตสงครามมาก่อน และทุกวันนี้มันก็มีบางสิ่งที่น่ากลัวซ่อนตัวอยู่แถวนี้ด้วยซึ่งไอ้พวกวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับพวกเขาคิดว่าลุงแกเนี่ยคงอยากจะอำพวกเขาเล่นๆก็เท่านั้นเอง แล้วจากนั้นลุงแกก็เดินจากไปแล้วก็ไปกางเต็นท์นอนอยู่คนเดียวอีกที่หนึ่ง แล้วในระหว่างที่ลุงแกกำลังจะเข้านอนมันก็มีบางสิ่งพุ่งเข้ามาข้างในและได้แทงลุงจนตายคาเต็นท์ไปเลยครับ หลังจากนั้นพอเช้าวันต่อมาหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่อว่าเวกการ์ดก็ได้บังเอิญไปเจอลุงที่นอนตายอยู่ในเต็นท์สภาพนี้คือตายอย่างน่าสยดสยองมากๆเลยนะครับ แล้วเวกการ์ดก็ได้เห็นรอยเท้าของฆาตกรด้วยเขาจึงได้ตามรอยนั้นไป แล้วในระหว่างที่เดินตามรอยนั้นอยู่เขาก็ได้ตกลงไปในหลุมที่เป็นโพรงอยู่ใต้น้ำแข็งหิมะแล้วเขาก็ได้หมดสติไปครับ ตัวหนังตัดภาพมาที่กลุ่มวัยรุ่นที่เหลือตอนนี้พวกเขากำลังดื่มกันสนุกกันอยู่นะครับ และพวกเขาก็ได้บังเอิญเจอกับกล่องสมบัติกล่องหนึ่งซึ่งข้างในมันมีสมบัติทองคำอยู่หลายชิ้นเลยนะครับพวกเขาก็ดีใจกันใหญ่แล้วก็เอาสมบัติพวกนี้มาแบ่งกันคนละชิ้นคนละชิ้นแต่ว่ามาตินเขาไม่ได้เอามันนะครับและเขาก็สบายใจด้วยที่เขาไม่ได้เอามัน แต่ก็จะมีหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มแอบเอาเหรียญทองใส่ลงไปในเสื้อของมาตินโดยที่มาตินไม่รู้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่สนุกกันอยู่นั้นไอ้หนุ่มอ้วนที่ชื่อว่าอาลันก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องส้วมอีกแล้วนะครับแล้วสาวสวยที่ชื่อว่าคริสก็ได้แอบตามอาลันไปเธอเดินตรงเข้าไปหาอาลันในส้วม แล้วก็เข้าไปสอยกันในห้องส้วมแคบๆแบบนั้นเลยครับ อาลันผู้โชคดีช่างน่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับ นั่นแหละครับพอจัดหนักกันเสร็จแล้วอลันก็ได้กลับมาหาเพื่อนๆข้างในบ้านด้วยความอารมณ์ดี ส่วนคริสก็ได้นั่งทำธุระต่อในห้องส้วมนั้น แต่แล้วอยู่ๆก็มีบางสิ่งมาฉุดกระชากลากเธอตกลงไปในหลุมส้วมเธอพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุมนั้นประคองตัวเองออกมาจากห้องส้วมแล้วก็เดินออกมาเหมือนคนใกล้จะตายมีเลือดไหลออกมาจากท้องด้วยนะครับเธอพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่อยู่ข้างในบ้านเพื่อนๆที่ได้ยินจึงรีบออกมาดูแต่ก็ไม่พบเธอนะครับลองส่องไฟดูก็ไม่เจอเธอ แล้วสักพักมันก็เริ่มมีผีดิบซอมบี้นาซีค่อยๆปรากฏตัวออกมาทีละคนทีละคนแล้วก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านด้วยความแบบว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับแล้วมันก็เริ่มพุ่งตรงเข้าไปหาพวกวัยรุ่นเพื่อที่จะไปฆ่าพวกเขาให้ได้ เหล่าวัยรุ่นก็ล็อกประตูหาไม้หาอาวุธมาป้องกันตัวเองจัดการพวกมันเอาไม้ฟาดเอามีดมาตัดแขนทุบตีพวกมันสู้อย่างสุดความสามารถเท่าที่พวกเขาจะทำได้ ไอ้พวกซอมบี้นาซีก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับแล้วในที่สุดอัลลันก็โดนพวกมันฆ่าตายไปเป็นคนแรกอย่างโหดเหี้ยมเลยนะครับแล้วตัวหนังก็ตัดกลับมาที่เวกการ์ดที่ตกลงไปในหลุมคนนั้นนะครับตอนนี้เขาได้ฟื้นแล้วแล้วเขาก็เริ่มเดินสำรวจในหลุมนี้ซึ่งเป็นเหมือนอุโมงค์อะไรสักอย่างนะครับ เขาก็เดินสำรวจอยู่พักหนึ่งแล้วในที่สุดก็ได้ไปเจอกับหมวกของเหล่าทหารนาซีที่วางเรียงกันอยู่หลายใบเลยนะครับแล้วข้างๆเนี่ยก็จะมีหัวของหญิงสาวคนหนึ่งวางอยู่ด้วยซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นหญิงสาวที่โดนฆ่าตายไปตอนต้นเรื่องครับแล้วพอเวกาได้เห็นแบบนี้ก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งหนีหาทางออกจากที่นี่เลยครับ ส่วนทางด้านของวัยรุ่นที่เหลือ4คนตอนนี้พวกเขาแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับโดยที่2หนุ่มเนี่ยจะคอยทำเสียงเพื่อล่อความสนใจจากพวกซอมบี้แล้วให้2สาววิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดแล้วไปตามคนกลับมาช่วยทีหลัง ส่วนในฝั่งของเวกการ์ดตอนนี้เขากำลังโดนผีดิบซอมบี้เล่นงานอยู่นะครับ ส่วนสองสาวก็ไม่รอช้าทั้งคู่วิ่งเลยครับวิ่งอย่างสุดชีวิตแต่แล้วพวกมันเนี่ยก็สามารถวิ่งตามสาวเสื้อขาวจนทันแล้วเธอก็ถูกทำให้สลบไป แล้วพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าเธอกำลังโดนไอ้ผีดิบซอมบี้ควักไส้ของเธอกินอยู่ คุณผู้ชมพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับถูกควักไส้กินทั้งที่ยังไม่ตายมันคงจะเป็นอะไรที่เจ็บแล้วก็ทรมานมากแน่ๆเลยนะครับ เธอก็เลยดึงระเบิดออกมาจากไอ้ผีดิบตัวนี้แล้วก็ตูมตายไปทั้งคู่เลยครับไม่ต้องทรมานกันอีกแล้วนะฮะ ในตอนนี้พวกผีดิบซอมบี้พวกนี้มันปรากฏตัวออกมาเป็นกองทัพเลยนะครับ พวกมันมีกันเยอะมากๆ แล้วฮันนาหญิงสาวคนเดียวที่รอดชีวิตอยู่ในตอนนี้ มันได้มีผีดิบตัวหนึ่งตามเธอมาจนทัน ตอนนี้เธอมาจนมุมอยู่ที่หน้าผาแล้วนะครับ เธอไม่มีทางหนีอีกแล้ว เธอจึงตัดสินใจกระทืบแผ่นน้ำแข็งที่เธอยืนอยู่จนในที่สุด แผ่นน้ำแข็งก็แตก แล้วเธอกับผีดิบตัวนี้ก็ตกลงไปจากหน้าผาทั้งคู่เลยครับ ทางฝั่งของมาตินกับรอย ตอนนี้สองหนุ่มเนี่ยก็จนมุมแล้วเหมือนกันนะครับ ทั้งคู่จึงหยิบเลื่อยกับค้อนขึ้นมา แล้วเข้าประจันหน้ากับพวกมัน ทั้งเอาค้อนทุบเอาเลื่อยมาตัดทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุด แล้วในระหว่างที่สองหนุ่มกำลังสู้กับพวกมันอยู่ เวกาดก็ได้โผล่มาพร้อมกับปืนกล และเขาก็ไม่รอช้าครับ กระหน่ำยิงใส่พวกมัน ตายไปตั้งหลายตัวเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีปืน เขาก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ในที่สุดเขาก็โดนพวกมันฉีกร่างตายไปอย่างน่าสยดสยองอีกคนหนึ่งครับ ส่วนมาตินกับรอยนั้นยังไม่ตายนะครับ ทั้งคู่ยังคงฆ่าพวกมันอย่างต่อเนื่องเลย แล้วในระหว่างที่กำลังสู้ฟัดเหวี่ยงกันอยู่ ฮันนาก็วิ่งเข้ามาจากด้านหลัง และโดนมาตินฟันเข้าที่คอตายแบบโง่ๆเลยครับ ไม่น่าเลยนะครับ แล้วจากนั้นมาตินก็โดนกัดเข้าที่แขน แล้วเขาก็กลัวว่าจะติดเชื้อนะครับ เขาก็เลยเอาเลื่อยเนี่ยมาตัดแขนตัวเองทิ้งซะเลย แต่ว่าพอเขาตัดแขนทิ้งไปแล้ว มันก็ดันมีผีดิบอีกตัวหนึ่งโผล่มา แล้วกัดเข้าที่กล้วยของเขา เอาแล้วไงครับซวยแล้วทีนี้ เขาจะยอมตัดกล้วยตัวเองทิ้งหรือเปล่า แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตัดนะครับ แต่ไอ้ผีดิบเนี่ยโดนกระทืบซะเละเลย เพราะว่าดันมากัดเข้าที่ตรงนั้นพอดีนะครับ ตอนนี้สองหนุ่มสู้พวกมันไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าพวกมันเนี่ยยังมีกันอีกเยอะมากๆ แถมคราวนี้เจ้าตัวที่เป็นหัวหน้าก็ได้โผล่มาแล้วด้วยเหมือนกัน พี่แกเนี่ยดูน่าเกรงขามและดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยรู้ดีว่าสู้พวกมันไม่ไหวแน่ๆ ก็เลยวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเลย แต่พวกมันก็วิ่งตามมาจนทัน แล้วรอยก็โดนพวกมันฆ่าตายไปอีกคนหนึ่งครับ เหลือรอดแค่มาตินคนเดียวเท่านั้น เขาก็วิ่งหนีพวกมันต่อ จนได้ไปถึงบ้านพักของพวกเขา ซึ่งตอนนี้โดนไฟไหม้ไปจนหมดแล้วนะครับ เขาได้เข้าไปหลบอยู่ข้างในกองเถ้าถ่านพวกนั้น แล้วเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับกล่องสมบัติกล่องนั้น ซึ่งสมบัติพวกนี้จริงๆแล้ว มันเป็นของของซอมบี้ทหารพวกนี้นะครับ ที่พวกวัยรุ่นเนี่ยโดนฆ่าตายไปจนหมดก็เป็นเพราะว่าพวกมันอยากได้สมบัติของพวกมันคืนนั่นเอง แค่นั้นจริงๆครับ มาตินจึงได้ยกกล่องสมบัติให้พวกมันไป แล้วพวกมันก็ยอมปล่อยมาตินไปง่ายๆแบบนี้เลยครับ มาตินก็ดีใจใหญ่ เขาเดินเซกลับไปที่รถของเขา เมื่อกลับไปถึงที่รถแล้วก็ล้วงกุญแจ เพื่อที่จะขับรถกลับออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่แล้วไอเหรียญทองที่ถูกแอบใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของเขา มันก็ได้หล่นลงไปที่พื้น แล้วเขาก็ก้มเก็บมันด้วยความกลัวนะครับ และพอเก็บขึ้นมาได้แล้วก็พบว่ามีผีดิบตัวหนึ่งมารออยู่ที่นอกรถ เพื่อที่จะเอาเหรียญนี้คืนครับ แล้วตัวหนังในภาคนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในภาคที่ 2 สวัสดีครับ